สำหรับใครที่คิดว่าไม่อยากถูกหวยก็ได้ แต่ขอให้คลาดแคล้วจากภัยอันตรายทั้งปวง แล้วมีงานดีๆ
อืม
ปังๆเชิญทางนี้เลยค่ะ
ครับ อืม
ที่วัดจุฬามณีตอนนี้เห็นไหมคนเยอะมาก
โอ้โฮ นี่ครับ
คือที่ไปในเดี๋ยวนี้นะคะ ย้ำว่าจะต้องลงทะเบียนออนไลน์กันแล้วนะ
โอ้เหรอ
ขนาดนั้นแล้วนะคะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โฮ
คือต้องลงทะเบียนก่อนเพราะแต่ละวันโดยเฉพาะวันหยุดมี 3,000 คนค่ะ ที่ไปเนี่ยไปเป็นเจ้าภาพเครื่องสังเวยบวงสรวง
ครับ
คือไปบวงสรวงสักการะแล้วก็เอากลับไปกิน คือเครื่องบวงสรวงทั้งหมดนะเอามาถวายท่านแล้วกลับไปกินเพราะว่าเชื่อว่าพอบวงสรวงสักการะแล้วของพวกนี้จะเป็นของมงคลเป็นสิริมงคลกับตัวค่ะวัดจุฬามณีอย่างที่ทราบกันอยู่อัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามมีพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณปีนึงมีหนเดียวอะค่ะ
อ๋อ ครับ
ก็เลยต้องไปกันเยอะงานเขายิ่งใหญ่มากแต่ปกติอะดิฉันไปทีไรก็อย่างนี้นะ
ก็คนเยอะอย่างงี้
ใช่ค่ะคนเยอะมากเพราะว่าคนมีจิตศรัทธาเคารพนับถือมีงานทีไรก็ไปกันก็มีความเชื่อค่ะว่าจะได้โชคลาภกลับมาแล้วก็จะได้ทำบุญด้วยไปสมทบทุนมูลนิธิเทวาสถิตของท้าวเวสสุวรรณโนท่านและที่ไปบางทีเจอคนเด่นคนดังเจอดาราค่ะ
อา ครับ
อ่ะเจอแล้วเดี๋ยวดูนะมีคนนึงค่ะเราก็ไปสัมภาษณ์เลยว่าเอ๊ะที่มาเนี่ยมีใครกันบ้างที่มาเนี่ยได้อะไรกันไปบ้างไปเจอพ่อรองเขามูลคดีด้วยนะ
อ๋อครับ
พ่อรองนี่มีเรื่องเล่าเลยพ่อรองบอกว่าพี่ชายของพ่อนะเมื่อ5
อืมยังไงครับ
ปีที่แล้วปี62ประสบอุบัติเหตุทางรถคือไม่ใช่ประสบอุบัติเหตุธรรมดารถตกเหวอ่ะคือตัวตกเหวที่เพชรบูรณ์
อืม
เชื่อไหมนี่ ห้อยท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีไม่ตายนะรอดปาฏิหาริย์
โอ้โฮสุดยอดสุดยอด
โอ้โหแล้วปี63ค่ะช่วงนั้นโควิดใครๆก็มีปัญหากันหมดพ่อรองท่านก็ไม่มีงานท่านก็เดินทางมาที่นี่ค่ะก็คิดว่าจะมากราบไหว้ของานซะหน่อยยังไม่ถึงกรุงเทพเลยโทรศัพท์เข้าค่ะ
ตัวผมเองเนี่ยเคยมีปัญหา ตอนนั้นงานมันติดขัด ผมก็มากราบท่านท้าวเวสสุวรรณถวายข้าวสารท่าน10 ถุงเรียบร้อยแล้วก็มาบนท่านขอให้มีงาน ผมออกจากวัดไปยังไม่ถึงสมุทรสาครเลยมีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาผม ให้ถ่ายทำพรีเซนเตอร์1 ตัวผมต้องย้อนกลับไปอีกมา เอาของถวายท่านอีกทุกอย่างนะครับผมบอกให้ว่ามันอยู่ที่ความเชื่อมั่นและศรัทธาของเรา
โอ้โหพ่อรองก็เลยเชื่อตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยค่ะว่าความศรัทธาในท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีนี้ทำให้ชีวิตดีเป็นมงคลแคล้วคลาดแล้วก็ได้งานก็เลยมาบวงสรวงครั้งนี้แล้วก็จะมาทุกๆปีตลอดไปตลอดมาทำแล้วทำอยู่และทำต่อไปค่ะพ่อรองบอก
อื้อฮือ ครับ โอ้โฮดีจังเลยเนาะเออ
โอ้ดีค่ะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆเลยนะคะแต่การไปทำบุญนั้นมันก็ทำให้จิตใจดีนะแล้วก็อย่างน้อยก็ไปเจอเพื่อนฝูงญาติธรรมด้วยกันพูดคุยกันช่วงนี้บางทีก็เครียดหลายเรื่องเราอ่านข่าวบางทีฆ่ากันผัวเมียเรื่องเงินเรื่องทองเจ้าหนี้
ครับ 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 อืม
ถ้าเกิดลองเบรกไปทำบุญไปมองอะไรดีๆไปต่างจังหวัดไปเดินตลาดน้ำอัมพวาคงดีนะ
ครับ ครับ ชื่นใจนะฮะเป็นเรื่องราวของ ที่วัดตโนดนะฮะมีคนถูกนะฮะผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ
เท่าไหร่
2567 นะครับรางวัลที่1นะฮะบอกเลขดีไหมรางวัลที่1นะ
มา
941395นะฮะปรากฏว่ามีผู้โชคดีนะฮะถูกรางวัลที่1จำนวน1ใบนะครับได้รับเงิน6ล้านบาทนะครับแล้วก็ถวายเงินให้กับวัดตโนดจังหวัดนนทบุรีเป็นจำนวนเงิน 2.4 ล้านบาทครับคุณผู้ชม
อุ้ยเกือบครึ่งเลยนะ
คุณหนึ่งครับ ไม่ธรรมดานะครับนะฮะซึ่งเจ้าอาวาสวัดตโนดนะฮะพระครูพิพิธธรรมเทศนะฮะท่านก็เล่าให้ฟังนะว่ามีผู้โชคดีฮะคุณผู้ชมฮะถูกลอตเตอรี่นะครับรางวัลที่1นะฮะแต่ทางผู้โชคดีเนี่ยขออนุญาตไม่เปิดเผยนามนะครับก็ได้รับ
เดี๋ยวญาติเยอะ
เดี๋ยวชาวคณะมาเยอะได้รับทรัพย์เป็นที่เรียบร้อยนะฮะจำนวน6ล้านบาทนี่ครับได้เรียบร้อยนะแล้วก็จากการสอบถามเรื่องราวนะครับก็ได้ข้อมูลนะว่าผู้ที่โชคดีเนี่ยนะฮะก็เข้าไปในพระอุโบสถนะฮะไปอธิษฐานขอพรนะฮะต่อหลวงพ่อสำเร็จนะซึ่งเป็นพระประธานนะฮะ
<laughs> โอ้โห
ลูกขอถูกรางวัลที่1ในงวดนี้ถ้าถูกรางวัลที่1 จะเอาเงินไปทนุบำรุงวัดเอาไปแบบซ่อมแซมวัด
จะยังไง อ๋อ
นะขอพรขอพรพอออกมาจากโบสถ์นะฮะก็ไปซื้อลอตเตอรี่นะฮะจากพ่อค้านะที่มาเร่ขายในวัดก็จริงๆก็บนเสร็จแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรต่อนะปรากฏว่า
ก็หวังแหละ
ใช่ครับพอวันออกนะฮะลอตเตอรี่ออกเนี่ยได้รางวัลที่1เป๊ะเลย
อุ้
ได้รางวัลใหญ่นะครับโอ้สุดยอดมากเลยนะฮะแต่คนที่โชคดีนะครับคุณผู้ชมฮะคือมีความศรัทธาในหลวงพ่อสำเร็จก่อนอยู่แล้วนะครับแล้วก็เงินรางวัลที่ได้มาเนี่ยก็จะมาบำรุงวัดตามที่ตั้งใจนะครับแล้วก็เอาไปทอดกฐินนะครับจำนวน2ล้านนะครับแล้วก็ไปทาสีศาลานะครับ200,000นะครับแล้วก็ไปเทพื้นนะครับไปปรับลานวัดเนี่ยจำนวนประมาณ
ย
200,000 บาทนะส่วนที่เหลือก็แบ่งให้ญาติพี่น้องนะฮะแล้วก็ทำบุญเพื่อ
เหลือไหมเนี่ย
คือทำบุญตลอดเลย
โอ้ดีนะ
เขาน่ารักมากเลยนะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่แบบโอ้โหแบบขอพรแล้วก็ได้สำเร็จดังหวังจริงๆนะครับ
สมกับชื่อหลวงพ่อสำเร็จท่าน
ครับ
พี่หมีเคยถูกมั้งไหมอ่ะ
ไม่ค่อยครับ
แล้วเล่นไหมอ่ะ
นานๆตอนตั้งนานแล้วแต่ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ครับ
เอาไม่เป็นไรหรอกค่ะเลขเด็ดมีทุกงวดเราก็ต้องหวังกันต่อไปนะคะ
ครับ